มาแล้วนะครับทุกคนโอ้โห เกือบ ไอ้ที่ อย่าลืมนะครับ นี่กำลังกินกามาลังกินกามาลักกินกามาลักกินกา มาลักกินกามาลักกิน มาลักกินกา ใครวะ มาลักกินกา กามาลักกินกา มาลักกินกามาลักกินกา ผมจะไม่บายนะครับ อี พี นี้แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ
ขนส่งบริษัทบีลีสหมายเลขทะเบียนหนึ่งแปดห้าห้า
ที่เขาพูดตรงนี้
นำรถเข้าสินค้าในคลังเลยครับขนส่งบริษัทบีลีสหมายเลขทะเบียนหนึ่งแปดห้าห้านำรถเข้าสินค้าในคลังเลยครับ
ตรงเนี้ย เห็นปะ เห็นปะเห็นมันเหลืองพูไหม เดี๋ยวเขาพูดแหละ เสียงหุ่ม สู้ สู้ เอา ก้า ผมมีไอ้ไทยผมมีที่ตัวกี่บาท
ขนส่งหยกสุวรรณทะเบียนสามหกสองแปดติดต่อช่องสองค่ะ ขนส่งหยกสุวรรณทะเบียนสามหกสองแปดติดต่อช่องสองค่ะ
โอ้โห อันนี้บริษัทผมแหละ จริง โอ้โห
ขนส่งบริษัทอยู่ดีช้างทะเบียนหกสองหกสามสี่ติดต่อเจ้าหน้าที่ช่องหนึ่งค่ะ
โอ้
ขนส่งบริษัทอยู่ดีช้างทะเบียนสองหกสามสี่ติดต่อเจ้าหน้าที่ช่องหนึ่งค่ะ
จะโกหกเปล่า โกหกเปล่าจอดสักสอง โกหกเปล่า อันนี้จอดช่องสอง โกหกเปล่าเดี๋ยวฝากถึงป๊าด้วยนะมาดูคลิปนี้ด้วยกดติดตามด้วยนะ โอ้ย
หอยทีเดียมติดต่อที่ประตูสิบแปดนะครับ
มันมาอย่าง โอ้ ไม่มาสักที
เจ้าหน้าที่ทีเดียมครับติดต่อที่ประตูสิบแปดได้ครับ
เดี๋ยว พ่อผมต้องมาฝั่งนู้นครับ
คุณหอยครับ
พ่อผมต้องมาฝั่งนู้นเห็นปะ พ่อผมต้องมาฝั่งนู้นอะ แต่ฝั่งเนี้ย พ่อผมต้องมาฝั่งนี้ อันนี้คือทางเข้า เคยฝันว่า
ทีมงานอาทิตย์ติดต่อที่ประตูสิบแปดเลยครับ
ประตูประตูเยอะ ประตูเยอะสิบแปดแปด ยี่สิบยี่สิบเก้ายี่สิบ ไม่มี แต่มันไม่มีเบอร์เปล่าก็ไม่รู้มีเบอร์เปล่า โอ้โหรอโคตรช้า ไม่ถึงช้า เออ ไอ้ บ้า เออเออ อืม มันรอช้าจังเลย ฮะ มันรอช้าจังเลย รอช้าจังเลย แม่มันรอห้าทีแล้วช้าจัง มันช้าจังเลยอ่ะ เฮ้ยยังไม่มาสักทีเลยอ่ะ ไม่มาสักทีเลย ได้วะ พื้นร้อน ยังไม่มา เอาคุณรอคนเดียวคุณเอาคุณคนมาทำไง วิ่งหนีแล้วก็มีคนเยอะๆไปรอตรงนั้นฮะ นะครับ ถ้ามีคนอื่นเยอะคุยกันอะไม่เป็นไร แต่อย่าไปคนอื่นแล้วก็อย่ารับของ แค่นั้นนะครับผมอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย
ทีมงานอาทิตย์ติดต่อที่ประตูสิบแปดอีกครั้งครับ
อะไรอ่ะ ไก่ย่างไก่ย่างที่ส่งบ้านเราเนี่ยดูดิเดี๋ยวไก่ย่างที่ส่งบ้านเรา ไก่ย่างที่ส่งบ้านเราสีชมพูนั่นอ่ะ ที่ส่งบ้านเรานั่นน่ะนู่นอ่ะจอดรถอ่ะ เห็นไหม เห็นปะ เห็นไหม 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 อู้วางที่อ่างเลย โอ้ยอุ่น มันขนมเยอะเลย เราสามารถเลือกได้เลย แม่ดูดิ นี่ อันนี้ก็ได้ทำก่อนไปเป็นไหนก็ได้ อืมแต่เนี้ยพังแล้วนะอันเนี้ยก่อนนี่ นี่ห้า นะอันเก่า นะนั้นถุงเฮ้ยนั้น อันนี้คือพังแล้วนะครับทุกคน นี่คือพังแล้วสามอันอันนี้คืออันใหม่เจ้าใหม่นี่ อันนี้เป็นน้ำร้อนเมนูร้อน นี่ อันนี้แพงนะครับอย่าไปเอาอย่าไปซื้อนะครับ แพงเกิน แพงเกินไปที่เราจะซื้อไป ครับ อย่าซื้อนะครับที่นี่เพราะว่ามันแพงเกินไป วันนี้ผมจะไม่บายนะครับ ต่อก็ไม่รู้นะ อ่าพ่อผมมาแล้วอ่ะ ผมจะปิดเลยนะคะแล้วก็บายบาย ว่าผมมาแล้วนะ เอามันปิดเองผมจะไม่บาย งั้นผมสวัสดีลืมสวัสดีนะคะสวัสดีนะครับ ออกมาแล้วบ๊ายบายทุกคน